สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นำเสนอให้ท่านรับชมกับรถสภาพสวยกริบทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ รูปโฉมสวยและเจ้าของยังดูแลรักษาเป็นอย่างดีมากๆด้วยค่ะคันนี้ Honda HR-V 1.8 ปี 2015 ค่ะ สวยเดิมตลอดทั้งคัน บอดี้สวยไม่เคยมีอุบัติเหตุ น็อตยังไม่ขยับค่ะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกจุด สติกเกอร์แผ่นเพจยังอยู่ครบสมบูรณ์ดี สีเดิมสวยๆ ฉ่ำเงาตลอดทั้งคันเลยนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างโดยรวมสมบูรณ์ รถไม่เคยติดแก๊สค่ะ พร้อมขับพร้อมใช้งานกันได้เลยค่ะ ราคาคันนี้นะคะ 349,000 บาท เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี เดิมๆโรงงานเลยค่ะ เครื่องทนทานไม่จุกจิก เดินนิ่ง เดินเรียบ ไม่มีสะดุด เหยียบพุ่งดี เครื่องแน่นๆ ไม่มีหลวมนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ ไม่มีเยิ้มนะคะ ห้องเครื่องแห้งสนิท สภาพสวยมากๆค่ะ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนนิ่ม เปลี่ยนครบปกติ เกียร์เข้าง่าย ไม่ต้องรอร้อน ไม่กระตุกนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี พร้อมขับ พร้อมใช้ทุกท่าน รถสวยทั้งคัน ทั้งภายนอกภายในนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ ตกหลุมไม่มีดัง เลี้ยวสุดไม่ดัง รถขับดีมากค่ะ ไม่ล่อน ไม่ส่าย โช้คหนึบทั้ง 4 ต้นด้วยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มกด Push Start ระบบแอร์ออโต้ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง เบาะหนังแท้ กระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าได้ค่ะ มีไฟตัดหมอก มี ABS มี Airbag บลูทูธ USB และ AUX ครบๆเลยนะคะ สามารถขับขี่ใช้งานกันได้สบาย ออปชั่นแบบคุ้มค่ะ 349,000 บาทนะคะ ภายในกว้างขวางเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆโรงงานสวยตลอดทั้งคัน สวยสะอาดตามากๆค่ะ เบาะก็ยังสวยไม่มีขาด หน้าปัดคอนโทรลสวยไม่แตกหัก วิทยุเครื่องเสียงเดิมโรงงานใช้งานได้ครบนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ 200,000 กว่าโลค่ะ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะคะ ท่านใดที่ถูกใจหรือว่าสนใจนะคะ ท่านไปดูรถกันก่อนได้ค่ะ อยู่แถวเมืองทองธานี ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีค่ะ รถมีเล่มมีเอกสารให้พร้อมโอนนะคะ เลขเครื่องเลขตัวถังถูกต้องตามกฎหมายตรงตามเล่มค่ะ ผู้ขายรับประกันการโอนให้พร้อมเลยนะคะ สนใจคันนี้แต่ว่าไม่สะดวกเดินทางไปรับรถนะคะ ทางด้านของคุณเน่ง มีบริการขับส่งให้ท่านได้ทั่วไทยเลยค่ะ วิดีโอคอลเพื่อชมรถสดๆก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ สนใจถูกใจโทรคุยก่อนได้ตามเบอร์โทรในคลิป ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ตามเบอร์โทรเลยค่ะ ติดต่อคุยเจรจากับคุณเหน่งได้โดยตรงนะคะ ท่านจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนกว่านี้อีกนะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ โทรไปคุยก่อนได้สำหรับวันนี้ JK ขอลาไปก่อนเช่นกัน สวัสดีค่ะ